ทุกท่านเลือก ในสไตล์ที่เป็นตัวของ ทุกท่านเองนะคะ หรือถ้าลูกค้าไม่มีความมั่นใจ อยากจะให้หญิงช่วยเลือกให้ได้เลยไม่มีปัญหานะคะ You can be a cool a fashionista and madame by Highhats ลูกค้าสามารถที่จะดูเก๋ดูเลิศ ดังซุปเปอร์สตาร์ได้ด้วยหมวกเพียงใบเดียว ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Highhats นะคะ ก็วันนี้เป็นการอัดคลิปอย่างเป็นทางการครั้งแรกหญิงตื่นเต้นนะ <laughs> ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็ตามถ้า สนใจสินค้าของหญิงหมวกใบไหน สามารถที่จะเอ่อ ดี เอ็ม มาได้นะคะ เดี๋ยวจะอัพทั้งใน TikTok ทั้งใน ไอ จี ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ก็ you can be a cool uh, a fashion.